เรื่องของหนี้สินที่มันอาจจะไปโชว์เป็นรายได้ก็ได้ด้านเครดิตแต่มันไม่โชว์เป็นรายได้มันไปโชว์เป็นหนี้สินอะไรอย่างเงี้ย มันมีมุมมองไงของนักบัญชีบ้าง
อ๋อค่ะอาจารย์ สมมติว่าอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยจะขายของให้อาจารย์มานพ ขายของในตรงนี้นะคะล้านหนึ่งซึ่งอาจารย์มานพก็เลยโอนเงินมาให้อาจารย์เจี๊ยบใน1 ล้านบาท
ผมโอนเงินให้คุณล้านหนึ่งอ่ะ
เข้าบัญชีเลยเข้าธนาคารอาจารย์เจี๊ยบเลยล้านหนึ่งเมื่ออาจารย์เจี๊ยบได้รับเงิน1
แล้ว
ล้านแล้วถือเป็นรายได้ไหมคะ
คุณว่าถือเป็นรายได้ไหมครับ ผมโอนเงินให้บริษัทเขาเนี่ยล้านหนึ่งคุณว่าบริษัทเขามีรายได้เกิดขึ้นล้านหนึ่งไหม
มีรายได้เกิดขึ้นใช่ไหมคะจากการขายอาหารเสริมอ่ะล้านหนึ่ง
อ่ะพูดต่อครับ
ค่ะ
แล้วไง
แล้วทีนี้ถ้าไม่อยากมีรายได้ล่ะอาจารย์
ปกติถ้าเกิดคุณเห็นว่าผมโอนเงินให้อาจารย์เชียบอาจารย์เชียบได้รับเงินคุณก็มามองว่าอาจารย์เชียบมีรายได้บริษัทคุณมีรายได้เพราะคุณได้รับเงินมาล้านหนึ่ง
ค่ะ
แต่ในทางบัญชีหรือในการออกงบการเงินเขาไม่ได้มองนั้นนะครับ เขาลงบันทึกบัญชีตามปีคงค้างนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้มองว่าเงินที่คุณได้รับมาจะถือเป็นรายได้เสมอเพราะบางครั้ง คุณยังไม่ได้มีการส่งของให้กันแม้จะโอนเงินให้ก็ไม่ถือว่าเป็นรายได้ เนี่ยนักบัญชีเขามองอย่างเงี้ยดังนั้นเงิน1 ล้านบาทที่ผมโอนให้คุณแล้วคุณยังไม่ส่งสินค้าให้ผมเงินดังกล่าวจะถือเป็นรายได้ไม่ได้แต่จะต้องถือเป็นเงินมัดจำแทนห้ามเป็นรายได้ อันนี้คือในมุมบัญชีดังนั้นเวลาที่เราทำงบการเงินมาเราก็ต้องดูอีกว่าหลักการบัญชีเขาว่าอย่างไรไม่ใช่ว่ารับเงินเสมอแล้วถือว่าเป็นรายได้เพราะบางครั้งยังไม่มีการโอนความเสี่ยงและผลตอบแทนในตัวสินค้าให้ก็ยังห้ามเป็นรายได้ซึ่งอาจารย์เจี๊ยบไปเจอมาว่า แล้วจริงๆแล้วมันควรเป็นรายได้หรือเป็นเงินมัดจำกันแน่เพราะว่าคำว่ารายได้กับเงินมัดจำมันก็อยู่ใกล้เคียงกันมาก
ค่ะเพราะว่าบางคนนะคะต้องการที่จะ ตกแต่งรายได้ไม่อยากเสียภาษีตอนรับเงินเข้ามาเนี่ยแทนที่จะ present ว่าเป็นรายได้ก็ไป present ว่าเป็นหนี้แทน
ทางบัญชีก็คือลงด้านเครดิต คือรายได้กับหนี้สินมันลงด้านเครดิตเหมือนกัน ดังนั้นเราอาจจะเรียกว่าลีว่ามันไม่ใช่รายได้แต่เราไปลงด้านหนี้สินมันก็อยู่ทางด้านเครดิตเช่นกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ